มันจะต้องไปพิจารณาว่าเอ้ยหน้ามืดเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะสิ่งแวดล้อมเพราะถนนหนทางเพราะคน
มืด
เพราะผัว
อืม
เพราะสิ่งแวดล้อม
จริงพอพูดถึงตรงเนี้ยเพราะนู่นเพราะนี่จริงๆไม่ใช่เพราะอะไรเพราะใจหนูไม่ฉลาดเนี่ยฮะ
เออ ถูก
โอ้พูดซะดังเชียว
เพราะไปหาเรื่องเองไง
อ๋อ ชีวิตเนี่ยมันมีเจอเรื่องทั้งโอเคและไม่โอเคแต่หน้าที่หลักเนี่ยทำยังไงให้ไม่ขาดทุนไม่เป็นโทษก็คืออย่ารับอารมณ์แย่ๆเลยนะคะ
ชีวิตในยุคนี้ระวังที่สุดก็คือโรค เนี่ยมนุษย์เนี่ย โรคระบาดโรคความดันมะเร็งหัวใจเบาหวานโรค อุบัติเหตุอุบัติภัยโรคภัยธรรมชาติโรคมนุษย์ฆ่ากันเนี่ยระวังที่สุดแหละ ใช่ไหม เพราะนั้น ท่านหลวงพ่อท่านบอกว่า ให้มีเพื่อนเป็นผี ผีมีทั่วไปอ่ะ เพราะคนมันตายเป็นผีอ่ะ ยิ่งผีในยุคนี้มันลำบาก แผลมันบ่อยๆมันก็เป็นเพื่อนเราแล้ว
โอ้อย่างนี้มันก็ไปลิงก์กับเรื่องเมื่อกี้ที่แม่ลูกติดพนันบอลจริงๆถ้าเราอยากได้อะไรเราหาเพื่อนผีที่มีพลังและอิทธิฤทธิ์ด้านนั้นมาอยู่กับเรา
ถูก ผีมันไปจากคนไง
แค่สวดมนต์ผียอมเป็นเพื่อนเราเลยเหรอเจ้าคะ
โอ้โห มันไม่อยากได้ไงความสว่าง
อืม
วิโลกวิญญาณนะฮะมันไม่มีกลางวันกลางคืน เออคือ ถ้ามีบุญก็มืดตื้อ <laughs> ถ้าไม่มีบุญนะถ้ามีบุญก็สว่าง
หลวงตาขาอย่างนี้เป็นไปได้ไหมคะว่าแต่ละที่ที่บางทีพวกเราเป็นนักอธิษฐานตัวยงเนาะไปขอขอหวยขอเพื่อนของานขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละที่คือมีเทวดาอยู่แล้ว ตรงนั้นนะก็คือถ้าสมมติเรามีบุญใจเราสว่างเทวดาตรงนั้นก็จะเสกปิ๊งปิ๊งให้กับเราได้
ไม่ได้
อ้าว ทำยังไงให้ได้
ถ้าเรามีก็คือได้ ถ้าเขาให้ก็คือได้
แสดงว่าองค์ประ
ถ้าเขามีแล้วให้ก็คือได้
ถ้าเขามีก็ได้ถ้าเรามีก็ได้
ถ้าเรามีแล้วก็ได้
แสดงว่าองค์ประกอบของการได้ไม่ได้คือหนึ่งเรามีบุญ
ถูกต้อง
สองคือ
เขาให้
ภพภูมิให้
ใช่
ภพภูมิมีตรงนั้นพอดี
ใช่
เราจะรู้ได้ยังไงวะคะว่าเราต้องไปขอตรงไหนที่เขามีแล้วเขาให้เราอะ
เอาถ้าขอตรงไหนได้เราก็ไปขอตรงนั้นแหละ